สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาทำลูกชิ้นปลานะจ๊ะ อันนี้เป็นครั้งแรกของส้มนะจ๊ะที่จะทำ ไปซื้อก็หาซื้อยากจ้ะ ร้านคนจีน ร้านคนไทยก็อยู่ไกลนะจ๊ะ ก็เลยต้องทำเอง เอาสูตรมาจาก YouTube นะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็ใช้ปลาปลาน้ำจืดจ้ะ แช่แข็ง จากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของคนอังกฤษจ้า นี่แหละจ้ะ เนื้อปลาส้มก็จะใช้อยู่ที่ หกร้อย กรัมจ้ะ ส่วนเครื่องผสมนั้นเดี๋ยวส้มมามาบอกอีกครั้งหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวจะไปหั่น เดี๋ยวจะไปหั่นปลาให้ได้สัก หกร้อย กรัมก่อนนะจ๊ะ ปลาส้มก็หั่นเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่แหละจะเป็นปลาที่เขาเอาหนังออกแล้ว แล้วก็เอาก้างออกแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ แล้วเอ่อเครื่องปรุงส้มก็มีที่เห็นอยู่นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวอัตราส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวส้มแปะไว้ใต้คลิปไว้ให้นะจ๊ะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจ้า ก็มีเนี่ยจ้ะ หอมใบหอมหั่นเนี่ยจ้ะ แล้วก็มีเกลือ แล้วก็จะใส่ใส่ลงไปเลยจ้ะ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาจะใส่ลงไป แล้วก็น้ำมันน้ำมันงาหนึ่งช้อนชาจะใส่ลงไป แล้วก็เบกเบกกิ้งเบกกิ้งเอ่อเบกกิ้งโซดานะจ๊ะใส่ลงไปหนึ่งช้อนชา แล้วก็พริกไทยหนึ่งช้อนชาจะใส่ลงไป แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็น้ำเย็นจัดสองสองช้อนโต๊ะจ้ะ นี่จ้ะก็ใส่ไปแล้วก็น้ำมันไม่ใช่น้ำมันจ้ะซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะจ้ะใส่ลงไป แล้วส้มก็จะพาเอ่อผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็จะพักทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาที แล้วก็จะนำมาปั่น ปั่นด้วยเอ่อเครื่องนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะเดี๋ยวส้มผสมเสร็จแล้วจะมาปั่นให้ชมกันจ้า ส้มก็ได้หมักปลามาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ ก็จะใส่ลงไปเลยจ้ะในในเครื่องปั่น เครื่องปั่นอันนี้พี่รอนเพิ่งซื้อมาให้ใหม่นะจ๊ะ ส้มก็ยังใช้ไม่ไม่เก่งเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็ต้องให้เขาช่วยด้วยนะจ๊ะ ให้เขาช่วยถือกล้องให้นี่จ้ะ แล้วก็จะปั่นฝาปิดเลยจ้ะ ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็กด เขาบอกว่าใช้ทีหนึ่งอย่าให้เกินหนึ่งนาทีนะจ๊ะ อืม ก็ ดู ดูละเอียดดีจ้ะเพื่อนๆ คิดว่าคงจะโอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวดู โอ้ นี่ละจ้ะ อืม สุดยอดจ้ะ แล้วเนื้อปลาก็ยังแข็งอยู่นิดนึงจ้ะ ยังมีน้ำแข็งอยู่ก็เลย อาจจะช่วยให้เขาเด้งขึ้นนะจ๊ะ นี่จ้ะ แต่รู้สึกว่าเขาจะ แข็งไปสักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวส้มเติม เติมน้ำเย็นสัก เอิ่ม สักประมาณสัก เอิ่ม สามหรือสี่ช้อนโต๊ะจ้ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำเย็นมา น้ำเย็นก็ได้มาแล้วนะจ๊ะ ก็เทใส่ลงไปเลยจ้ะ รู้สึกว่าเขาจะแข็งไปหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ ใน ในสูตรเขาบอกว่าให้ใส่น้ำเย็นแค่ สองช้อนโต๊ะนะจ๊ะ นี่ก็ใส่เยอะเหมือนกัน ก็ใส่ไปเมื่อกี้นี่สี่ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ก็ใส่ไปแล้วสองช้อนโต๊ะก็ทั้งหมดก็หกช้อนโต๊ะด้วยกันจ้ะ ก็ดีขึ้นนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะนำไป เอ่อ ใส่ไว้ในตู้เย็น แล้วก็จะนำมาห่อจ้ะ ประมาณสักหนึ่ง หนึ่งถึงสองชั่วโมงจ้า ส้มก็ได้เอาเนื้อปลาออกจากตู้เย็นแล้วนะจ๊ะ ก็แช่ไว้ ชั่วโมงกว่าๆจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวส้มจะใส่ ต้นหอมจ้ะ ใส่ต้นหอม ต้นหอมที่หั่นเอาไว้นะจ๊ะ ใส่เยอะๆไปเลย ประมาณ สี่ช้อนโต๊ะจ้ะ ถ้าใส่ ถ้าไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ส้มก็จะคน คนแล้วก็จะนำไปห่อใบตองจ้ะ เนี่ยจ้ะ จะห่อใบตอง ผสมให้เข้ากัน แล้วนะจ๊ะ เนื้อปลาก็จะได้ขนาดนี้นะจ๊ะ เนื้อปลาเหนียวมากๆเลยจ้ะ เหนียวดีจังเลย ดีใจที่จะได้ลิ้มลอง ครั้งแรกนะจ๊ะเพื่อนๆ อืม นี่จ้ะก็จะห่อ ส้มจะห่อแบบ เอิ่ม แบนๆนะจ๊ะไม่ไม่เอาแบบกลมจ้ะจะได้ทอดง่ายๆปลาเส้นนะจ๊ะจะได้ทอดง่ายๆก็จะใส่แบบนี้ก็จัดทรงเอาจัดทรงเอานะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะก็เอาแบบแบนก็อย่างที่บอกนะจ๊ะจะได้ทอดง่ายๆนี่จ้ะขนาดนี้จ้ะก็ดึงให้แน่นๆก็จะใช้ไม้กัดเอาแบบนี้จ้ะใช้ไม้กัดเอาแบบนี้นี่จ้ะเดี๋ยวจะทำให้เสร็จแล้วก็จะนำนำไปนึ่งกันเลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวทำให้เสร็จแล้วนำไปนึ่งนี่จ้ะห่อเสร็จแล้วก็จะนำไปนึ่งเลยจ้าก็ตั้งน้ำตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะจ้าแล้วก็นำไปนึ่งประมาณยี่สิบนาทีจ้ะก็น้ำเดือดแล้วก็ผ่อนไฟลงไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะจ๊ะนี่จ้ะก็นึ่งประมาณยี่สิบนาทีถ้าจะไฟถ้าไฟแรงเกินไปใบตองจะแตกได้จ้ะเดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีมาชมกันเลยจ้า twenty minute ผ่านไปแล้วนะจ๊ะก็จะเปิดให้ชมเลยจ้ะก็จะอู้ <laughs> ขนาดไฟอ่อนแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆดูสิยังแตกเลยสุดยอดจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเตาเลยจ้ะปิดเตาแล้วก็จะเอามาเดี๋ยวรอให้เขาเย็นแล้วจะมาแกะให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้าในช่วงนี้ลูกชิ้นปลาเส้นก็เย็นตัวลงแล้วนะจ๊ะเขาก็ไม่พองตัวเหมือนทีแรกที่เปิดฝาออกจ้ะเดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้านี่แหละจ้ะก็จะเป็นแบบนี้อืมเดี๋ยวส้มจะแกะจะแกะออกให้หมดแล้วก็จะนำไปทอดจ้าตื่นเต้นจ้ะเพื่อนๆครั้งแรกดีจังเลยจะได้ไม่ต้องไปซื้อเอ่อลูกชิ้นปลากินอีกแล้วจ้ะนี่ละจ้ะอืมแกะหมดนี้ก็คงจะได้เยอะอยู่จ้ะก็ได้กินอยู่หลายวันเดี๋ยวเดี๋ยวนำไปทอดกันเลยจ้า ปลาเส้นของส้มก็แกะออกจากใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็เป็นแบบนี้ละจ้ะ ที่มีต้นหอมส้มก็จะนำมาทอดจ้ะ ที่มีที่ไม่มีต้นหอมก็มีนะจ๊ะ ส้มจะเอาไว้ทำลูกชิ้นนะจ๊ะ ก็จะหั่นหั่นทำลูกชิ้น ส่วนกระทะนั้นวันนี้ส้มใช้กระทะเทฟลอนตูดแดงจ้ะ นี่จ้ะก็ตั้งไฟแล้ว แล้วก็จะนำไปทอด ใส่น้ำมันประมาณสามช้อนโต๊ะจ้ะ ก็ไม่ได้ใส่เยอะ เดี๋ยวจะใส่ลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ใส่ทำเป็นแบนๆแบบนี้ ก็จะทอดง่ายนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ถ้าทำกลมแล้วจะทอดยากสักหน่อยจ้ะ ก็แบบนี้ ใส่แบบนี้ ใส่ใส่ให้เต็มกระทะไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ ก็ใช้ใบตองห่อก็ดีจ้ะเพื่อนๆ ก็ไม่แพ้กับกระดาษไขเลยจ้ะ นี่จ้ะ ใบตองก็ใช้ได้งาน ใช้งานได้สุดยอดจ้ะ ส้มก็หั่นกินบ้างแล้วล่ะจ้ะ ก็อร่อย อร่อยดีจ้ะเพื่อนๆ เนื้อปลาแน่นๆ เด้งๆ แบบ แบบเราทำเองนะจ๊ะ เรารู้ว่าเราใส่อะไรบ้าง ก็ใส่เนื้อปลาแน่นๆ ถ้าเราไปซื้อเราก็ไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับข้างแล้วมาชมกันเลยจ้า นี่แหละจ้ะ ส้มก็กลับด้านบ้างแล้วนี่จ้ะ ทอดไฟกลางนะจ๊ะ ไฟกลางจ้ะ อืม นี่จ้ะ โอ้ เหลืองสวย น่าทานไหมจ๊ะเพื่อนๆ นี่ขนาดทอดทอดยังไม่เสร็จเลย ส้มก็อยากจะกินแล้วจ้ะ อืม เนี่ยจ้ะ สุดยอด ปลาเส้นของส้มก็ทอดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ขนาดนี้ละจ้า แล้วก็มีผักกินกับแกล้มด้วยจ้ะ ส้มก็จะกินให้เพื่อนๆได้ชม แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย แต่ก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า มามาจ้าเพื่อนๆ มาทานด้วยกัน ส้มก็จะจะหั่นนะจ๊ะ จะหั่นเนี่ยจ้ะ อืม เอาชิ้นโตๆเลยจ้ะเพื่อนๆ หั่นให้เพื่อนๆได้ชม เนี่ยจากข้างในเป็นแบบนี้ อืม เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ยน้ำลายไหล หั่นเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวชิม ชิมให้เพื่อนๆได้ชม อืม เอาขึ้นมาเลยจ้ะ อืม นี่จ้ะ ก็จะเอาชิ้น ชิ้นโตๆก่อนเลย อืม อร่อยมาก อืม ครับ อืม อืม โชคดีมีความสุขจ้า บาย ดีจ้า.